ผมสำหรับสายอนาคต พ่อพันธุ์นะครับ หรือพ่อพันธุ์แล้วใส่เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยบ่
ได้ครับได้ครับ
อ๋อใส่เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับ ลูกไผก็
ซึ่งรับจ้าง
เชิงรับจ้างมาแล้ว
ลูกเพชรลำพู
ลูกเพชรลำพูนะครับอายุประมาณจักเดือนละ
ที่เขาเตรียม4 ปีครับ
ที่เขา4 ปีนะครับที่เขา4 ปี ครับผม เปิดไว้หลายเป็นไดกว่า
130,000
130,000นะครับ130,000ต่อรองได้นะครับต่อรองได้สูงหลายปันได
ก็ ที่ผ่านแล้ว
ครับผม เป็น ไว้เข่าสนามมาบ่ท่านแต่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เสียเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ คุ้มฝูงได้สบายรับจ้างเชิงมาแล้วปกติรับจ้างเชิงอยู่บ้านเนี่ยคิดจังไดนี่ตัวนี้
พันถึงกับ1,500ครับ
พันประมาณ1,000ถึง1,500แล้วแต่ไก่ๆนะครับแล้วแต่ไก่
ก็ได้จ้าง
กับกล้วยบ่ท่านได้แต่งมาอีหลีนะครับเขาบ่ได้ท่าเคลือบบ่ได้หยังมานะครับ
อาตนามาเลย
ยางเลาะเบิ้งเลยครับผมเห็นไทยเห็นเหลี่ยมดีๆนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทางแฟนเพจนายฮ้อย48กับ Buffaloes Thailand เฮานะครับนี่ครับอนาคต ว่าแม่นอนาคตพ่อพันธุ์เลยนะครับเอาไปคุ้มฝูงในราคา130,000ถือว่า บ่แพงนะครับเอาไปพัฒนาคอกเฮาให้มันใหญ่ไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ใดอยู่ไกลพ่อพันธุ์ดีๆนะครับ สวยๆเลยเนาะ นี่ครับ ผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
0896219054ครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับ
ตำบลหนองพอกสนามบินครับ
ครับผม 130,000 บาทต่อรองได้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจนายฮ้อย48เอาไว้นะครับ